ถ้าเราต้องการลบ driver การ์ดจอ ผมแนะนำโปรแกรม DDU ครับ หรือ Display Driver Uninstaller นะครับผม เป็นโปรแกรมที่ดีมากๆ โปรแกรมหนึ่งนะครับผมในการลบ driver การ์ดจอออกไปนะครับ ผมเคยใช้ ซอฟต์แวร์ของค่าย แดงนะครับผม ลอง uninstall ดูแล้ว ทำการติดตั้งใหม่แล้วมันมีปัญหาครับ ผมไม่สามารถที่จะลงซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ได้ครับผม มันเหมือนประมาณว่า ลบตัว ซอฟต์แวร์ ไม่เกลี้ยงประมาณนั้นครับผมเลยทำให้มีปัญหาทางด้านการอัปเดตซอฟต์แวร์ พอผมมาใช้ Display Driver Uninstall ปุ๊บนะครับผมมันผมสามารถลง driver การ์ดจอได้อย่างไม่มีปัญหาครับผม วิธีนะครับให้เราเข้าไปใน Google แล้วพิมพ์ว่า DDU นะครับผม เลือก Display Driver Uninstall Download Version มานะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างครับ เราจะเจอว่าเราจะดาวน์โหลด ตาม location ไหนครับผม งั้นเดี๋ยว เอาแรกแล้วกันครับ เราก็จะได้ตัวไฟล์ zip มานะครับ ให้เราแตกไฟล์ครับผม เนี่ยครับ เราก็จะได้ ตัว โปรแกรมลบ driver มานะครับผม ชื่อ DDU สำหรับคนที่เพิ่งดาวน์โหลดโปรแกรม DDU มานะครับ หน้านี้จะยังไม่ปรากฏขึ้นนะครับผม หน้าปกติจะขึ้นมาอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลือกเนี่ยขึ้นมาให้เราตั้งค่าในครั้งแรกนะครับผม แนะนำเลยนะครับว่า ตอนที่เราจะลบ driver การ์ดจอครับผม ให้เราไปอยู่ในโหมด Safe นะครับผม Safe Mode นั่นเองครับ ให้เรามาติ๊กถูกตรงเปิดใช้งาน Safe Mode ตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็ทำการปิด ตัวโปรแกรมไปก่อนหนึ่งครั้งครับ แล้วทำการเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผม มันจะถามขึ้นมาว่า ต้องการเข้า Safe Mode ไหม ถ้ากด Safe Mode แล้วกดเริ่มต้นใหม่ที่โหมดปลอดภัยเนี่ยครับผม เครื่องคอมของเราจะทำการรีสตาร์ทเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเข้าไปในส่วนของ Safe Mode นั่นเองครับ ในส่วนของอินเทอร์เน็ต การเชื่อมต่อต่างๆ จะโดนถูกตัดออกหมดนะครับผม หลังจากที่เข้าหน้า Windows แล้วหน้าโปรแกรมจะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเรา restart เรียบร้อยแล้ว พอ restart เสร็จปุ๊บ หน้าต่างนี้จะขึ้นมาครับผม ขึ้นมาอย่างนี้เลย ให้เราทำการเลือกการ์ดจอนะครับผม จี พี ยู ให้เราทำการเลือกค่ายที่เราต้องการลบออก แล้วทำการกดคำว่าทำความสะอาดและ restart นะครับผม หลังจากที่ตัวโปรแกรมทำการลบ driver การ์ดจอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องจะทำการ restart หรือ reboot หนึ่งครั้งครับ แล้วเข้าหน้า Windows ปกติ เราก็เอา driver การ์ดจอนั้นๆนะครับ ไปลงใหม่ได้เลยครับผม โหลดจากหน้าเว็บไซต์ของทาง เอ เอ็ม ดี หรือทาง NVIDIA ได้เลยครับ จากที่ผมใช้มานะครับ การลบ driver วิธีนี้นะครับ ผ่านโปรแกรม DDU โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ไม่เคยมีปัญหาครับผม ไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของว่าลบไปแล้วลง driver ใหม่แล้วมันมีปัญหาไม่สามารถลงได้ไม่สามารถอัปเดต driver ได้ ปัญหาแทบไม่มีเลยครับผม ก็แนะนำครับ โปรแกรม Display Driver Uninstaller นะครับผม ขอบคุณครับ